สวัสดีครับ หาปลูกไปเรื่อยครับ วันนี้ก็ มาดู กิ่งชำ ของกวักมรกตกันครับ นี่ก็ กระบะนี้สามเดือนแล้ว เป็นกิ่งส่วนที่ไม่มีใบติดเลยนะครับ กิ่งล้วนๆ ส่วนที่เป็นกิ่งมีใบติดกับ ส่วนใบของเขากับส่วนยอดของเขาติด รากเดินหมดแล้วติดโขดหมดแล้วนะครับ มีโขดออกมาหมดแล้ว เหลือแต่ที่เป็นกิ่งล้วนๆนี่สามเดือนแล้ว ก็วันนี้จะพามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โขดออก หลายโขดอยู่ครับ แต่ว่า รากน้อยมาก เห็นโขดเล็กๆไหม หลายโขดอยู่นะครับ แต่รากมี ที่เห็นเป็นรากเลยก็สองเส้น แล้วก็ที่กำลังงอกเล็กๆอีกนิดหน่อย อันนี้สามเดือนแล้วนะครับ กิ่งนี้น่าจะรากเยอะอยู่ครับ ดึงยาก แปว เดี๋ยวผมล้างให้ดูเลยแล้วกัน ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรากหรือเป็นกิ่งที่กำลังจะงอกขึ้นมาครับ แต่เขาไปติดอันเก่า ก็มีโขดเป็นตุ่มเล็กๆ มีโขดใหญ่อยู่โขดหนึ่ง ก็เหมือนเดิมครับ รากมีอยู่เส้นสองเส้นสามเส้น ตัวนี้มีโขด ที่เห็นชัดเลยก็สามสี่โขดแล้ว แล้วก็ตุ่มเล็กๆอีก แต่รากก็น้อยเหมือนเดิมครับ ตัวนี้เหมือนกับ เนี่ยครับ น่าจะเป็นกิ่งเขาหรือเปล่า ที่กำลังจะแตกกิ่งหรือเปล่า เล็กๆอยู่เนี่ยครับ ข้างๆ ตัวจิ๋ว เล็กพริกขี้หนู โขดใหญ่เลย แต่รากก็ยังน้อยอยู่นะครับ นี่เล็กพริกขี้หนู นี่ก็โขดใหญ่นะครับ แต่รากก็ยังน้อยอยู่ ของเพื่อนสมาชิกเป็นเหมือนกันไหมครับ ถ้าเราชำกิ่งที่ไม่มีใบ เป็นสภาพนี้ไหม หรือเป็นยังไง ลองมาพูดคุยกันครับ นี่สามเดือนแล้วนะครับ จนว่า ต้นที่เขาไอใบ ที่เราชำใบล้วนกับ ใบที่ติดกิ่งครับ เขาบาง บางใบนี่เขาออกยอดใหม่แล้ว ออกกิ่งใหม่แล้ว นี่โคตรใหญ่อยู่ครับ บางใบเขาออกกิ่งใหม่แล้ว แต่กิ่งล้วนนี่ ยัง ยังเป็นอย่างนี้อยู่เลย เนี่ยครับ มีโขด แต่มีรากเส้นเดียว รากน้อยมากครับ แต่นี้เหมือนจะแตกกิ่งใหม่ ออกจากโขด นี่ครับ เหมือนกำลังจะแตกกิ่งใหม่ออกจากโขด ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะแตกกิ่งใหม่หรือว่าแตกราก แต่น่าจะเป็นกิ่งครับ เพราะมันแหงนขึ้น นะครับ เหมือนจะแตกกิ่งใหม่ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะย้ายลงกระถางนะครับ แต่รากเขาน้อยมากเลย ใจผมอยากให้รากเขาเยอะกว่านี้ก่อน แล้วค่อยย้ายทีเดียว แต่ว่า มันสามเดือนแล้วแล้วเห็นสภาพ กิ่งนี้โอเคอยู่ครับ รากยาวหน่อย ก็ จากที่เช็คนะครับก็ตามนี้เลยชุดนี้ทั้งชุด ไม่มีรากมีโขดให้เห็นเลย แต่ก็ยังไม่เน่านะครับ ยังไม่เน่า พอจะมีตุ่มโขด เล็กๆให้เห็นบ้างนิดหน่อย แต่รากยังไม่ออกชุดนี้ ชุดนี้ทั้งหมด ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่ มีตุ่มโขดมีรากแล้วนิดๆหน่อยๆนะครับมีตุ่มโขดแล้ว มีรากแล้ว นี่โขดค่อนข้างใหญ่นะครับ ที่กำลังจะแตกกิ่งใหม่ นะครับมีโขดมีรากแล้ว ส่วนชุดนี้คือชุดที่รากออก ค่อนข้างยาวหน่อยแต่ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับแต่ออกค่อนข้างยาวแล้วก็ กำลังแทงกิ่งใหม่ละ ชุดพวกนี้จะเห็นว่ากำลังแทงกิ่งใหม่แล้ว แต่ไม่รู้จะยังไงเพราะกิ่งนี้เหมือนเขาจะแทงขึ้น ซ้ำกิ่งเดิม ไม่รู้เขาจะออกมายืดออกมาได้หรือเปล่า เนี่ยครับเขาจะมี เล็กๆเหมือนกำลังทางจะแทงกิ่ง ก็เดี๋ยวชุดไหนที่กำลังจะแทงกิ่งเดี๋ยวผมจะแยกลงกระถาง ส่วนชุด ที่ยังไม่มีราก ก็ น่าจะกลับไปอยู่ใน กระบะเพาะชำก่อน รอดูเดือนหน้าอีกทีว่าจะเป็นยังไง ก็กลับคืนสู่สามัญครับ ฝั่งนี้จะเป็น ที่ยังไม่มีรากไม่มีโขดนะครับ หรือเพราะจะมีตุ่มโขดเล็กๆพอให้เห็นแต่รากยังไม่ออก ส่วนฝั่งนี้คือชุดที่มีโขดแล้ว มีรากแล้วเล็กน้อย ก็เอากลับมาชำไว้ก่อนเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่ว่าชุดนี้จะเป็นยังไงส่วนชุดนี้ เดี๋ยวจะแยกลงกระถางก่อนครับชุดนี้เราจะแยกลงกระถาง ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่มีรากแล้วเตรียมแตกกิ่งใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาลงกระถาง ดินเราก็ บ้านๆครับ มีดินผสมกับ ใบ ก้ามปูหมัก กากมะพร้าว มีแกลบดำแล้วก็ใส่ทรายผสมไปนิดหน่อยครับ ก็ลงกระถางแล้วก็ เคาะๆเข้าหน่อยครับ แต่ไม่ต้องให้ไปกดให้ดินมันแน่นมากนะครับเคาะๆเข้าหน่อย ก็ แล้วก็รดน้ำครับ แล้วก็ไปไว้ในที่ร่มครับ หรือที่แดดรำไร แต่ช่วงแรกๆผมจะไว้ในที่ร่มก่อน อีกสักสองอาทิตย์ผมจะเอาไปไว้ในโรงเพาะที่แดดรำไรครับ ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนครับ เพื่อนสมาชิกมีความคิดเห็นยังไง มีวิธีการปลูกยังไงก็ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ เดี๋ยวผมไปเพาะเอาที่เหลือลงกระถางให้เรียบร้อยก่อน ก็วันนี้ก็ แค่นี้ครับ กับหาปลูกไปเรื่อย รอชมคลิปหน้านะครับ ว่าจะพาไปทำอะไรต่อ สวัสดีครับ